เฮ็ดใหม่ใหม่ร้อนร้อนแซ่บ คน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 แล้วก็เอามากินเลยจ้ะ อืมสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเหมยอีกแล้วจ้า พบพ้อกับเหมยก็สิมีแต่ความเอร็ดอร่อยมาฝากพี่ฝากน้องจ้า มื้อนี้ก็จะมีเมนูกุ้งสะดุ้งค่ะ เป็นกุ้งสะดุ้งแล้วก็เอามายำ ยำกับกระเทียมโทน แล้วก็จะมีอันนี้จ้าสะตอ แล้วก็คลุกเคล้าไปกับมะเขือเทศ แล้วก็น้ำยำซึ่งเป็นน้ำยำสูตรพิเศษที่เหมยเฮ็ดขึ้นมาเองจ้า เดี๋ยววันหลังเหมยจะทำคลิปแล้วก็บอกสูตรน้ำยำของเหมยให้นะคะ แล้วมื้อนี้บักนาวนี่จ้า ใส่บักนาวหลายหลายนี่ บักนาวเอามาจากสวนจ้า เหมยบีบก่อนเด้อ เพื่อความแบบสะใจ เปรี้ยวปรี๊ด ได้กลิ่นหอมบ่จ้า ได้กลิ่นหอมบักนาวบ่ มาจ้า เรามาเริ่มลุยกันเลยจ้า หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วจ้า แต่ว่าบ่ได้กินข้าว กินยำ มื้อนี้กินยำ อืม อืม ถึกน้ำบักนาวที่บีบไปเมื่อกี้นี่ เปรี้ยวจี๊ด แซ่บจ้ะ อืม มากินแซ่บแซ่บกับเหมยเด้อจ้า อืม กรอบ น้ำยำอร่อยนะ อ้าว อืม อืม บีบไปเลย แซ่บ ปี๊ดๆเลยจ้ะ อืม มื้อนี้เฮ็ดน้ำยำพอดีจ้ะ เข้าเครื่องดี เข้ากันหมดทุกอย่าง เปรี้ยวหวาน ไม่เผ็ดมาก อืม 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 เข้ากันดีจ้ะ แต่ว่าเหมยน่ะ มักบักเขือเทศนี่มัก มักใส่ตำบักหุ่ง มักใส่ยำขาดบ่ได้ แต่ว่าบ่กิน อืม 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 โอ๊ย เปรี้ยวปี๊ด แซ่บ อืม บักเขือโทนก็กรอบดีจ้ะ อืม ฟินคัก มื้อนี้เหมยก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้า ที่เหลืออยู่ในจานนี้เหมยก็จะเก็บไว้กินมื้ออื่นต่อจ้า แล้วเหมยต้องขอบคุณด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เหมย ที่ช่วยกดไลก์กดแชร์ให้เหมยจ้า ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ถ้าอยากให้เหมยกินเมนูใด หรือว่าอยากให้เหมยเฮ็ดอาหารแบบใดก็แนะนำเข้ามาได้เด้อจ้า เหมยต้องขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วมื้อนี้ก็ขอตัวลาก่อนจ้า สวัสดีจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า